เป็นสองสายด้วยกันนะคะ สายที่หนึ่ง ต่อเนื่องมาจากพระบรมศพพับรองพานตั้งไว้หน้าที่ประดิษฐานพระบรมศพ แต่อีกสายหนึ่งนะคะพับรองพานพระมหากฐินตั้งสายที่เนื่องจากพระบรมศพ เจ้าพนักงานจะคลี่ออก เพียงพอดีที่จะทอดไปยัง อาสนสงฆ์ใช้เสาบัวตั้งรองรับ พระภูษาโยงไว้เป็นระยะระยะนะคะ เสาบัวเสาสุดท้ายนั้นจะอยู่เกือบชิดอาสนสงฆ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพก่อนหน้านี้นะคะเพื่อที่จะพับพระภูษาสายที่ทอดมาจากพระบรมศพ เพื่อพับไว้บนเสาเพื่อการสดับปกรณ์ครั้งต่อไป นะคะ ถ้าหากว่าผู้ทอดผ้าที่มียศมาลาก็จะยังไม่สอดเชื่อมพระภูษาโยงทั้งนี้เพราะถือว่าพระภูษาโยงนั้นโยงมาจากขมวดผ้าพระยาที่พระสงฆ์ขึ้นสดับปกรณ์หลายชุดก็จะเก็บเฉพาะสายที่ทอดบนอาสนสงฆ์ก่อน พับสายที่เนื่องจากพระบรมศพ พักไว้บนเสาบัวเท่านั้นนะคะและเมื่อพระสงฆ์ชุดใหม่นั่งประจำที่แล้วก็จะมีการลาด พระภูษาโยงและสอดเชื่อมกับภูษาโยงเข้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะทำอย่างนี้
ครับขณะนี้พระสงฆ์ที่ เดินทางเข้ามายังอาสนสงฆ์ที่ได้เห็นในจอเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับเป็นพระสงฆ์ชุดสุดท้าย ก็จะครบทั้ง 94 รูปพอดีนะครับในการประกอบพระราชพิธีใน
มั่นใจ มั่นใจในตัวของเราหนึ่งสอง แบบนี้ไม่ใช่เต้นนี่ลูก